การจัดการต้นทุนในสวนทุเรียนเราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างวันนี้นะครับผมก็มีบรรยายใน หัวข้อนี้ก็คือคุ้มค่าคุ้มทุนบริหารต้นทุนตั้งแต่ต้นทางนะครับ ร่วมกับน้องปลายคลังเกษตรนะครับ คือในเรื่องของการจัดการ แปลงเป็นเรื่องสำคัญ แต่เรื่องที่สำคัญที่เราชาวสวนเราจะต้องให้ความสนใจก็คือเรื่องของต้นทุนนะครับ เราจะไปคิดแค่เรื่องของราคาขายตอนที่เราขายให้ได้ราคาสูงๆอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญมากนักนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถที่ควบคุมอะไรได้เลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเรื่องของต้นทุนที่อยู่ในสวนเรา การลดต้นทุนการผลิตโดยการซื้อนู่นที่ต่ำลงไอ้นี้ถูกลงทำไอ้นั่นเองอะไรเอง บางทีอาจจะไม่ใช่คำตอบทั้งหมดนะครับ มันอาจจะขึ้นอยู่กับเรื่องของ ปริมาณผลผลิตเรา เรื่องของช่วงระยะเวลาและอื่น ๆ ที่มีปัจจัยในเรื่องของราคา เรื่องของต้นทุนเราทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับใครที่สนใจเรื่องของการจัดการต้นทุนในสวนทุเรียน ในสวนผลไม้ก็อยากให้มาฟังกันนะครับ เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา30 นาทีวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับ ที่เซ็นทรัลจันทบุรีในงาน Fruit Innovation Forum นะครับ 2025 ถือว่าเป็นงานที่ทางหอการค้าจัดได้ดีนะครับ ร่วมกับภาคีอุตสาหกรรม ในเครืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของภาคการเกษตร และไม่ใช่ภาคการเกษตรด้วยก็มาร่วมนะครับ ขอเรียนเชิญครับ